เฮ้ยรุ่นทำไรอ่ะ ผม มา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เฮ้ยลุมเซิงลุมเซิง
ใส่คลิปใหม่
ไม่ครับ
มันยังฟ้าไหมเหี้ย
เอามันนี่ไฟฟ้าไง
อันด้วย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาขโมยกู
เฮ้ยดูดปั๊ม ไอ้ตันปั๊ม
ตายนะ
เออเนี่ยติเอาไปเหี้ย
สวยสวยสวย สวยสวยสวย
ลูกผมลูกผม
เหี้ยเหี้ย
ไอ้ตาตา เจ๊ปาไม่โดนได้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 สวย
ลูกผม
ใจเย็นเดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยย้อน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 
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยมึงดูโอ้ย
เว้ยเฮ้ยวอคาดวอคาดลุมเซิงลุมเซิง ลุมเซิง เฮ้ยนี่อยู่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 นี่
ไอ้เหี้ยสองตัวเลย
ไอ้กูอันตีเลยเดียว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 นี่
ดูเอาเดียวดิ
กูตันให้กูตันให้นี่
อยู่
สวยสวยสวย
สวย
กูดิ
ไอ้เหี้ยโดดมาแล้วไอ้สัส
วอคาดเราต้องโหดกว่าวอคาดมันดีวะ
เกิดว่ะ
กูอันตีแล้วกูอันตีแล้ว
มาแล้ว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 
สวยเก็บ จังหวะนี้แหละ
ไอ้ยาตีหมดร้อยสัตว์ไอ้ที่มาแล้วกู
อะไรวะ บางมึงโดนขโมยบางใครงั้นเลย
ขโมยโลกเอาไอ้เหี้ยขโมยบังไคกูไปนะเดี๋ยวกูกาดมึงโชว์
โอ้ย
เออไอ้บุญ
นี่มาโพนี่
บุญลงมันบุญลง
มาโพนี่กูมาแล้วมาโพนี่
เหี้ยว่าไปเลยสัตว์
เอ็ง
ช่วยใช่ไหม
ไปนะไปนะ
มึงต้องมาช่วยใช่ไหมสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำขนาดนี้
ตีเลยต้องเป็นป่าแต่แม่งมาสเต็ปมาแล้วก็เอาดูสอง
มาแล้ว
เหี้ยตีมัน
โอ้โหเฮียบินอีกแล้ว ไอ้เฮียมึงทำอะไรเป็นเล็บเป็นเล็บ
เตเทียตาย
อ้าวที่หาว่าเกมนี้ไอ้เหี้ย
แต่กูแต่
เอาได้นะเพื่อน
มึงดูเลือด
นี่เอาได้นะเพื่อน
มันเลยชี้ตู้
นี่
ไอ้เหี้ยเบสยังสวยสัส
เฮ้ยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ทัน
ใจเย็นนะ
ผมไม่ทัน
ใจเย็นนะ
ผมไม่ทัน
ใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยคอมโบกระสุนชิบหายเลยเหี้ย
เฮ้ยลูกเสือ
หัวขาดอีกแล้ว
ที่จะโยน
ไอ้เหี้ยย้อน
เฮ้ยเหี้ยตีมันเอา นี่กวนตีครับดักหัวขาด
เอาย้อนมากูเอาย้อนมา กูโอ้โหไอ้เหี้ยดูย้อนเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
ปล่อยไว้ปล่อยเราคุ้มแล้วเอาดิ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 
โอ้โหยังโคตรเหี้ยอะไรนะ
เปอร์เซ็นต์เทีย
นี่กูตัน
เออสวยเอาดิ ตายน่ะตายน่ะเออสวย
เอาดิต่อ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 
ตายตายโยน
ไอ้
มาแล้ว
ด้วย
เหี้ยตายไปสัตว์
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
อะไรมาอะไรมา
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโยนเฉยไอ้สัตว์ชนะอะไรเหี้ย
ป้อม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 
มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่
ตีป้อมดิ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 
ได้ลงไอ้สัตว์
ตีป้อมตีป้อม
โอ้ยเหี้ย
เอาเหี้ย
อย่า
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 ตีชนะเลยสัตว์
อย่า
สุดจัด
เฮียมึงไม่รู้ว่าจะชนะได้ในเกมเฮียเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคอมโบโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ยแบบคือแบบแม่งลงตัวมากสองคนเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเวกไอ้เหี้ยไอ้ติมมาโคตรคอมโบเลยสัตว์
สตันเนาะสตันเนาะ
ไอ้เหี้ยกูว่ากูปาดฟรีอะกูปาดจนกูเกิดอะไรอย่างที่เอาอะ
เออ ไอ้เจมึงเล่นดีจัดอ่ะ
กูปาดทีเดียวหมดหลอดหมดหลอด
เหี้ย
เอ้ยโล่ขึ้นเลยว่ะโล่ม่วงแล้วว่ะ
ไม่รู้ชนะได้ไงก็ไม่รู้